สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมครับพี่ชัย ร้านขายหญ้าแฝก99ร้านขายหญ้าแฝกที่ใหญ่ที่สุด บริการจัดส่งทั่วไทยครับ วันนี้ผมจะมาทำการทำโป๊ะแพหญ้าแฝกเพื่อบำบัดน้ำเสียบ่อปลา วันนี้ผมก็ได้ทำการทดลอง นะครับ ในการนำหญ้าแฝก บำบัดน้ำเสียบ่อปลา โดยทำเป็นแพนะครับ ใช้ไม้ไผ่ไม่ให้ไม่จมน้ำ บ่อปลาดุก เป็นทดลองครับ ที่การบำบัดน้ำเสีย ถ้าลูกค้า ได้มาเจอก็สนใจโทรสอบถามได้ครับ 0981979498 หรือว่าที่เว็บไซต์ Puedkankaset.com เป็นแนวทางครับในการบำบัดน้ำเสีย ถ้า ลูกค้าหรือว่าลูกค้าออนไลน์ที่มาเจอถ้ามีวิธีที่เด็ดกว่านี้ ก็ทำในลักษณะนี้ครับ จะ เป็นถาดเป็นแพได้หมดครับ สำหรับวันนี้ผมก็ มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจหญ้าแฝกหรือว่า จะให้ปลูกหญ้าแฝกร้านเราก็มีบริการนะครับ สวัสดีครับ